โอเค สวัสดีพวกหน้าโง่ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ที่เข้ามาดูก็ เพื่อพระซอมบี้นะครับ หายไปนานก็ไม่ต้องสงสัย ก็ไม่สบายนะครับ แล้วก็แถมติดเรียนด้วย เพราะฉะนั้น อย่าถามมาเยอะ เรามาเริ่มกันเลย เริ่มจากการวางทานตะวันหน้าโง่พวกนี้ แล้วก็วางพืชไว้ตรงนี้ตัวนึง โอเคครับ แล้วก็ วางทานตะวันไป โอเควางทานตะวันไปนะครับ ห้ามให้พืชตายเกินสองตัว ห้ามใช้เงินเกินด้วย มา โอเค ตัวกลวยนี้มันมันหนาครับ ตายแล้วก็ช่างบ้าม โอเค ตัวต่อไปตัวเสื้อนะ เออเราจะวางไว้ตรงนี้ ไอตัวเสื้อตัวนี้มีเหล็กนั่นไงกูว่าละ แผนเดิมนะครับ เมื่อกี้อัดไปแล้วรอบนึง แต่กูใช้เงินเกินไง ก็เลยอัดใหม่เลย โคตรเซ็งอ่ะเมื่อกี้ น่าโง่เฮ้ย มา เข้ามา จัดให้นอนๆ พวกโง่ เก็บสิเก็บโอเค ดี โอเคนะครับ เอาเอาไอ้ตัวนี้ไปกินเลย ห้ามใช้เงินเกิน อันอีกอันนึง โอเค ต่อยไป โอเคชิบหาย งานนี้ชิบหาย โคตรยากอะด่านเนี้ยโคตรยาก เอาจริง ไอ้เหี้ย ยากเกินมึงอะ ไอ้เหี้ย ชิบหายละ โอเคนะพวกทานตะวันนี่ออกไปเลย โอ้ปล่อยวางละ เฮ้ยเวฟสุดท้ายมาละ ขอให้ผ่านแล้วกัน กูเล่นมานานนับล้านปีแล้วโอ้ยเชี่ยจะตาย กูรู้ละ โอเค สวยแบบนั้นแหละ ยิงไปพวกโง่ ยิงไป ห้ามไม่พืชตาย แล้วก็ฆ่าซอมบี้ตัวนี้ มันก็จบแล้ว เย้ โอ้ยเล่นมาห้ารอบเพิ่งชนะ ด่านโคตรยากเลย เออ โอเคด่านต่อไปมาเลยดีกว่า โอเคมานะครับเอาใหม่เมื่อกี้โฆษณาพวกโง่ด้านหน้าที่เล่น ก็ขออภัยด้วยแล้วกันก็ต้องปิดเน็ตเล่นกัน อืม ด่านนี้ง่ายๆเลยนะครับ มันจะเป็น มันจะเป็น แล้วลอกมาให้เรา ให้เราวางพืชไปนะครับ โอเค น่าจะง่ายๆ ไม่มีปัญหา โอเค มันฝรั่ง มันฝรั่งติดไว้นี่ โอเค ข่าวดับศูนย์กูมาละ ตัวระเบิดมันน่าจะ one shot ใช่ไหม โอ้โอเค ถ้า one shot ก็ไม่มีปัญหา วอลนัทกูแหว่งละ ตัวตดต้องให้ตัวตัวนี้ เชียร์ ทรงนี้วอลนัทกูตายชิบหาย เอาตัวนี้ก่อน โอเค ตายปล่อยมันตายไป ครั้งนี้ โอ้โห มันให้พืชมาทีละตัว สุดยอดเลยว่ะ อืม น่าจะยากละ ไอสัตว์ ไอ้เหี้ย ตายไหมเนี่ย โอเค ไหว โอเค ไหวชิว ระเบิด มา มานี่เลย ไอ้ห่าลากแม่ง หน้าโง่ โอเคนะครับ น่าจะรอบรอบนี้ง่าย รอบนี้ง่าย มีพืชเยอะละ โอเคนะครับ เอ่อ ให้ตัวสอง ตัวยิงสองอัน โอเค ชิปหายนะครับ เหลือตัวถัง น่าจะไหวมั้ง โอเค สบาย โอ้ โอเค ลูกระเบิดกูมาละ แค่นั้นแหละ เอ้า ไม่ตาย ไม่นะ โอเค สวยตาย ระเบิดทัวร์ โอเคมันน่าจะตายถั่วมั้ง โอ้โอเคนะครับ รอบสุดท้าย เฮียไก่ เฮียไก่ เฮ้ยไก่ตายสวย ง่ายละ เฮียเอ้า โอ้สัตว์แพ้แพ้แพ้ โอเค โอ้ยตายพอดี ลูกจะซื้อทำไมเนี่ยเบืองตังจัด โอเคนะครับ เอออีกสักด่าน โอเคมา ด่านนี้เขาบอกว่าอย่าใช้เงินเกิน หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ห้ามให้ซอมบี้เข้ามาในดอกไม้ มา ไอ้เหี้ย โอเค น่าจะได้มั้ง ห้ามใช้เงินเกิน หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ อันนี้แหละยากเลย
The zombies are coming.
โอ้เชียละ โอเคอย่างนี้ไหวนะอย่างนี้ไหว โอ้ยตัวนี้ไม่นับสวยดิ เฮ้ย ตังกูเหลือสี่สิบเลย โอ้ย ไม่งั้นแพ้นะครับ ถ้าพืชมัน เอ้ย ถ้าซอมบี้มันเหยียบดอกไม้นี่ แพ้เลย เครียดเลย โอเคนะครับ ก็ผ่านไปได้ เออ แบตหมดละ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ วันนี้น่าจะพอละ ได้มาสามด่านนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูแล้วกัน สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณมากครับ